ค่ะต่อไปนะคะ พี่มุกพิมพ์สิริค่ะจะมาพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมรวมถึงเรื่องของการที่ไม่ยุติธรรมค่ะขอเชิญพี่มุกพิมพ์สิริค่ะ
อันนี้มาเรื่องเดียวเลยค่ะ คือจะมาด่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ประเทศนี้ยังมีอยู่ไหมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ไม่เบานะงบประมาณทราบไหมคะว่ากี่ร้อยล้านบาทต่อปี
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ เราคณะก้าวหน้านะคะอยู่ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
ไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทต่อปีเลยค่ะ
อยู่ที่หน้าถนนใหญ่กันเลยนะคะกับประชาชนตรงนี้น่าจะสักเกือบ100คนได้นะคะ
ภาษีของพวกเรา จ่ายเงินเดือนเขา
เกือบ 100คน
มีรถประจำตำแหน่งรถประจำตำแหน่งนี่คือ Mercedes-Benz นะคะ
ก็ เจ้าหน้าที่ของ เรือนจำบอกว่า
แล้วดูสิ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์ตอนนี้เนี่ย
เจ้านายไม่ให้อยู่ภายในเรือนจำนะคะก็ต้องออกมาอยู่ข้างหน้าถนนใหญ่กันตอนนี้ก็มีการปราศัย
ทำงาน ดูสิ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์ตอนนี้เนี่ย
เกี่ยวกับ
ขอโทษไม่พูดทางนี้
ระบบกระบวนการยุติธรรมรวมถึงเมื่อสักครู่นี้มีการพูดถึงกรรมการสิทธิ์นะคะ
ดูประสิทธิภาพของคณะกรรมการสิทธิ์ตอนนี้เนี่ย
กรรมการสิทธิมนุษยชนว่าหายไปไหนแล้วไม่ทราบนะคะ
ล่าสุด ออกมามีแถลงการสองฉบับ
ตอนนี้มี
แถลงการฉบับแรกบอกว่าอะไร
ทั้งนักข่าวแล้วก็ประชาชนทั่วไปรวมถึง
บอกว่านิสิตนักศึกษามีเสรีภาพ
สสก้าวไกลนะคะอยู่กับเราแล้วก็ข้างหลังเป็นคุณธนาธรซึ่งมาสังเกตการณ์มาให้กำลังใจ
แต่ต้องให้ข้อมูลที่ครบและไม่โจมตีสถาบันใดสถาบันหนึ่ง
ไม้กับทนายอานนท์นะคะเดี๋ยวไปคุยกับ
กรรมการสิทธิ์อะไรของมึงวะพูดแบบนี้
คุณรังสิมันต์โรมสสก้าวไกลนิดนึงนะคะในฐานะกรรมาธิการ
คณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย
กฎหมาย
ตั้งขึ้นมา
ยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะ
ตามรัฐธรรมนูญ
คุณโรมสวัสดีค่ะ
ด้วยหน้าที่ที่
สวัสดีครับพี่ชอบ
คุณโรม
จะต้องปกป้องสิทธิของประชาชนอันนี้จริงๆนะคะไปหาดูได้เลยเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
เมื่อสักครู่นี้นะคะมีการพูดถึงบทบาทของกรรมการสิทธิ์ว่าหายไปไหน เราก็สังเกตกันว่า
คณะกรรมการสิทธิ์ต้องปกป้องสิทธิของประชาชนโดยเฉพาะในกรณีที่มีรัฐเป็นคู่กรณี
ช่วงของการชุมนุมเนี่ยมีการละเมิดสิทธิประชาชนต่อเนื่องนะคะแล้วก็ กรรมการสิทธิ์ไม่ได้ออกมา action มากมายเลยนะกลายเป็นว่า
แต่สิ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์ไทยตอนนี้เนี่ย
ความหวังฝากไว้ที่กรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนอยากให้คุณโรมพูดอะไรถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นำโดยนายวัดติงสมิทเนี่ย สิ่งที่เขาทำจำชื่อไว้นะคะ
กับทนายอานนท์แล้วก็คุณ
วัดติงสมิท สิ่งที่ทำตอนนี้เนี่ยคือการผลาญภาษีประชาชนไปวันๆ
ไม้วันนี้สักนิดนึงค่ะแล้วก็บทบาทของกรรมาธิการจะทำอะไรได้บ้างในเรื่องนี้ค่ะ
ไม่พอ
ครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างแปลกใจนะครับว่า
ให้ร้ายประชาชน ล่าสุดออกแถลงการตอบีโต้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ม การเพิกถอนการประกันนะครับและสุดท้ายอย่างที่ทุกคนทราบก็คือว่า
บอกว่าเขาทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง
ศาลนะครับวินิจฉัยว่าเพิกถอน
แล้วพวกเราว่าเป็นกลางแม้ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
แล้วก็วันนี้นะครับคุณอานนท์กับคุณไม้เนี่ยมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ศึกษา ห้ามให้ร้ายสถาบันใดสถาบันหนึ่ง
จริงๆเนี่ยการเพิกถอนการประกันเนี่ยตามที่สังคมเข้าใจมาโดยตลอดนะครับก็คือว่า
มีคนบอกว่าเป็นสถาบันที่มีความเป็นนิ้วกลาง
จะเพิกถอนได้เนี่ยจะต้องปรากฏเหตุที่ ทำผิด เงื่อนไขของการประกันนะครับซึ่ง
300 ล้านบาทต่อปีนะคะ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยเงื่อนไขหนึ่งก็คือจะต้องไม่กระทำความผิดซ้ำ
เงินเดือนหลักแสนค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีรถ Mercedes ประจำตำแหน่ง
ประเด็นก็คือว่าการจะ บอกว่า กระทำความผิดซ้ำเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการตัดสินออกมาแล้วว่ามีการกระทำความผิดซ้ำ
ถามว่า ประโยชน์ที่มีต่อประเทศนี้ของคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยคืออะไร
ซึ่งวันนี้เท่าที่ผมทราบนับตั้งแต่มีการชุมนุมเคลื่อนไหว
ช่วยกันตอบหน่อยมีหรือไม่มี
เรียกร้องทั้ง3 ข้อมาโดยตลอดเนี่ยยังไม่มีใครในประเทศนี้
แล้วจะเอาไว้ไหมอยู่แบบนี้
มี ได้รับคำตัดสิน
เปลืองภาษีเนี่ยเอาไว้ไหม
ว่ามีความผิดเลย นะครับดังนั้นตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องถือว่าคนเหล่านี้คือผู้บริสุทธิ์เราต้องบอกว่าวันนี้การที่คุณอานนท์การที่คุณไม้ไปอยู่ในเรือนจำ
ช่วยกันพูดให้เขาได้ยินว่า คุณไม่ทำหน้าที่เนี่ย
นี่คือการขังผู้บริสุทธิ์เอาไว้
คุณก็ออกไป กรรมการสิทธิ์
แล้วก็มีเหตุมาจากการที่เขาไปชุมนุม
กรรมการสิทธิ์
โดยใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญซึ่ง
กรรมการ
พลเมืองทุกคนประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราอยู่ในกรรมาธิการกฎหมาย และผมก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดเนี่ยเรามองว่ากระบวนการแบบนี้ในฐานะที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่ากระบวนการแบบนี้นี่คือการรังแกประชาชนหรือไม่นี่คือการเปลี่ยนกฎหมายที่ควรจะปกป้องประชาชน
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะ วันที่ 10 กันยายนค่ะมีชุมนุมนนทบุรีปลดแอกที่ท่าน้ำนนท์นะคะ
ให้กลายเป็นเครื่องมือเพื่อระงับไม่ให้ประชาชนใช้สิทธิเสรีภาพหรือไม่ บางคนอาจจะพูดว่านี่คือกระบวนการของการ
10 กันยายนค่ะนนทบุรีปลดแอกที่ท่าน้ำนนท์
ใช้นิติสงครามเพื่อทำร้ายและตอบโต้ประชาชน
บ่าย 4 โมงเย็นค่ะ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะ
สำหรับเรากรรมาธิการกฎหมายหากเป็นเช่นนั้นจริง
ค่ะต่อไปขอรับฟังการปราศัยและ
เราไม่สามารถยอมรับได้เลย นะครับผมเองก็ได้มีการหารือนะครับ
การอ่านกวีจากทนายที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเรา
กับท่านประธานว่า อาจจะต้องมีการพิจารณา ผู้คนที่ถูกดำเนินคดีต่างๆโดยรัฐเนี่ย
ว่านับจากนับ
ซึ่งหลายกรณีเนี่ยมันอาจจะเป็นการกลั่นแกล้ง
ทุกคดีต้องผ่านมือทนายกิจค่ะ
ก็มีการคุยกันอยู่ว่าจะเอาเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการต่อไป
ทนายกิจคือคนที่ ทำให้พวกเรา
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามนะครับว่ากรรมาธิการของเราจะทำหน้าที่นี้
ต่อสู้และก็ต่อไปค่ะ เป็นท่อน้ำเลี้ยงในด้านกฎหมายให้พวกเราค่ะ
แม้เราจะทราบว่ากรรมาธิการ
และวันนี้
อื่นๆนะครับหรือจะพูดได้ชัดกว่านั้นก็คือกสม.เนี่ย
พี่วานค่ะ เขาจะมาอ่านบทกวีค่ะ
ยังไม่มีบทบาทที่ชัดเจนเนี่ย
ทายาทคนต่อไปของทนายอานนท์ค่ะ
ก็ถือซะว่าเราทำหน้าที่แทนแล้วกัน
สิทธิมนุษยชน
นะครับ ก็ถือว่าพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ถ้าจะดีกว่านั้นนะครับผมยังเชื่อว่าการออกมาของกสม.เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการปกป้องสิทธิมนุษยชนย้ำอีกครั้งว่าการออกมาของกสม.ไม่ใช่เป็นการเลือกข้างแต่เป็นการเฝ้าดูว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ซึ่งช่วงนี้เวลานี้เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเปราะบางว่าตกลงแล้วรัฐละเมิดสิทธิมนุษยชนมากแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าประชาชนคงมีคำตอบในใจแล้วว่ารัฐทำอะไรกับประชาชนนะครับ
คุณโรมคะหลายคนบอกว่าหมดความหวังกับกสม.แล้วคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีอยู่แล้วแต่อย่างน้อยในขณะที่ยังมีอยู่กินภาษีประชาชนอยู่เราก็คงต้องกดดันกสม.ให้ทำหน้าที่ต่อไปในส่วนของกรรมาธิการประชาชนก็คงฝากความหวังและติดตามว่าจะมีการเรียกเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้เกี่ยวข้องมาสอบถามหรือไม่ในกรณีนี้นะคะแต่ว่าอยากให้คุณโรมลองวิเคราะห์สถานการณ์นิดนึงว่าการที่ เรียกว่าหนึ่งในผู้ปราศัยหลักหรืออาจจะเรียกว่าเป็นแกนของการชุมนุมอย่างคุณไม้แล้วก็คุณธนาโนนเนี่ย ตอนนี้อยู่ในเรือนจำแล้วจะมีผลอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของขบวนการนิสิตนักศึกษาต่อไปโดยเฉพาะกำลังจะถึงการชุมนุมใหญ่วันที่ 19 กันยายนนะคะ
ผมยืนยันอย่างนี้ว่า ตราบเท่าที่เราได้ทำหน้าที่เป็นสสมานะครับ เราพบว่ามันมีเอกสารที่ยืนยันว่ากระบวนการหนึ่งที่รัฐใช้ในการจัดการผู้ชุมนุมทางการเมืองหรือแกนนำที่ชุมนุมทางการเมืองเนี่ยคือการเอาคดีใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปซึ่งกระบวนการแบบนี้ก็มุ่งหวังให้ผู้ที่จัดการชุมนุมเนี่ยเกิดความหวาดกลัวคิดให้หนักว่าจะจัดการชุมนุมดีไหมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจตนาที่เราเห็นกระบวนการวิ่งไล่จับเสมือนเป็น ทอมแอนเจอรี่แบบนี้เนี่ยมันคือกระบวนการที่รัฐเนี่ยมีความตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
บทกวีที่ผมจะ
เพื่อกดดันแล้วสุดท้ายเนี่ยเครื่องมือทางกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะกลายเป็นเครื่องมือของการปกป้องรัฐบาล
ท่อนแรก เป็นบทกวีวรรคทองของคุณอานนท์นำพาที่ผมชื่นชอบมาก
ซึ่งผมคิดว่า ในฐานะที่เราอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย
อาจจะสั้นๆอาจจะสั้นๆคุณอานนท์นำพาได้แต่งบทกวีนี้ไว้นะครับเขาบอกว่า
หากมันมีการทำแบบนั้นจริง นี่เป็นสิ่งที่เป็นผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็คนที่กระทำคนที่ตกเป็นเครื่องมือตรงนี้เนี่ยก็พึงระวังว่าวันหนึ่งนะครับหากประชาชนมีการฟ้องดำเนินคดีกลับเนี่ยพวกคุณก็จะตกอยู่ในที่นั่งลำบากและจะไม่มีใครปกป้องได้เลย
เหมือนบอกใบ้ ไขว้ฟ้า มาสุดทาง เลือกระหว่างต้มผอมหรือยอมตาย
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
เหมือนบอกใบ้ไขว้ฟ้ามาสุดทาง
ดีที่สุดนะครับ
เลือกระหว่างต้มผอมหรือยอมตาย
ผมยังเชื่อว่าการชุมนุมของผู้ชุมนุมนะครับ เท่าที่สังเกตมาเราไม่เคยเห็นว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะไปทำอะไรที่ ใช้อาวุธนะครับเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบ
นั่นคือบทกวีของคุณอานนท์นำพา
มากที่สุดนะครับที่เขาใช้คือโทรโข่งมากที่สุดที่เขาใช้ก็คือลำโพงและไมโครโฟน
ซึ่งอานนท์นำพาเป็นทนายที่เลี้ยง
ผมคิดว่า
แต่ผมเริ่ม
สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในกรอบที่รัฐธรรมนูญทำได้แล้วก็ผู้ชุมนุมเนี่ย
ต่อไปเป็นบทกวีที่ผมเตรียมมานะครับ
ก็ควรจะได้รับโอกาสให้พูด
อ่านให้กับคุณอานนท์นำพากับคุณไม้พานุพงศ์
การไปปิดปากเขาการไม่ให้พวกเขาพูด
นะครับ
จะยิ่งทำให้สถานการณ์บ้านเมืองเลวร้ายกว่าเดิม
ไม่ใช่บทกวีที่ผมเตรียมเอง แต่เป็นบทกวีของปฐพีกวี
อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่
นะครับ
อย่าลืมว่าทุกๆฝ่ายในบ้านเมืองตั้งคำถามว่า
เพื่อนเอ๋ย ความกว้างใหญ่ของแผ่นฟ้าเกินตามอง
รัฐบาลเนี่ยตกลงยังมีประสิทธิภาพหรือไม่ การที่คุณมาปิดปากแบบนี้
เพียงความหม่นความหมองหรือมองได้
ไม่ได้เป็นผลดีต่อ ตัวคุณเองเลยนะครับก็รัฐบาลก็พึงระวังเอาไว้นะครับ
แสงยังส่องการฝันสร้างเป็นทางไกลจะหมดจิตหมดใจอย่างไรกัน
ขอบคุณคุณโลมากค่ะเดี๋ยวไปดูที่เวทีปราศรัยย่อยๆของเรานิดนึงนะคะ
จะหมดจิตหมดใจอย่างไรกัน
มีการอ่านบทกวีของ
บ้างท้อแท้ทับถมจะจมทุกข์
ทนายอานนท์นะคะ
บ้างท้อแท้ทับถมจะจมทุกข์ หากไม่ลุกก็ก้าวไปไม่ถึงฝัน จะหายใจเพียงอดทนเพียงพ้นวัน ทายท้ากล้าประจันต่อความจริง หรือทายท้ากล้าประจันต่อความจริง ยังมีคนพาลยังมีคนพาลยังมีคนพาล ยังมีคนพาลการกดขี่จึงมีอยู่และคนท้อนี่แหละที่ต่อสู้เพื่อบางสิ่งอสูรร้ายยังหลอกลวงในช่วงชิงไม่อาจทิ้ง ผู้ทนทุกข์เพื่อสุขตน ไม่อาจทิ้งผู้ทนทุกข์เพื่อสุขใจ แม้เหน็ดเหนื่อยเรื่อยมาถ้าเดินต่อ แม้เหน็ดเหนื่อยเรื่อยมาถ้าเดินต่อแม้จะทุกข์จะท้อถ้าฝันใฝ่แม้จุดหมายปลายทางแสนห่างไกลแม้ว่าการก้าวต่อไปแสนลำเค็ญ แต่เธอ แต่เธอแต่เธอ แต่เธอ แต่เธอไม่ได้เดียวดายใต้ฟ้ากว้าง แต่เธอไม่ได้เดียวดายใต้ฟ้ากว้างและฟ้าไม่ได้อ้างว้างอย่างเธอเห็นหากเธอเลือกเส้นทางที่เธอเป็นและเธอจะเห็นว่าผองเพื่อนของเคลื่อนพล ขอบคุณมากครับ
แล้วเธอจะเห็นว่าผองเพื่อนต้องเคลื่อนพลนะคะ ก็เป็นบทกวีที่ปลุกปลอบใจ เวลานี้เราอาจจะคิดว่ามีคนรู้สึกท้อแท้ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกกลัวที่คนจำนวนมากถูกจับ ถูกเข้าคุกไป ถูกคดีไป แต่ว่าบรรยากาศที่เราเห็นตอนนี้ไม่มีความท้อแท้หรือความกลัวใด ๆ อยู่นะคะ มีแต่ความโกรธเกรี้ยว แล้วก็มีความเป็นปึกแผ่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันว่าเราประชาชนจะต้องต่อสู้ด้วยกันในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปคุยกับคุณธนาธรดูค่ะ คุณธนาธรยังถ่ายรูปกับผู้ที่มาร่วมชุมนุมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทนายอานนท์แล้วก็ไม้นะคะ ถามคุณธนาธร ว่าวันนี้มานี่ มา เราอยากจะแสดงออกถึงอะไรบ้างต่อผู้ที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้คะ
คือวันนี้ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ เมื่อตอน เย็นทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ และเนื่องจากทำงานดึกมาหลายวันนะครับ ก็เลยวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แต่พอได้ทราบข่าวของเรื่องคุณอานนท์แล้วก็คุณไม้ถูกจับเนี่ยก็รู้สึกว่าวันนี้คงอยู่เฉยๆไม่ได้ คือวันนี้ผมคิดว่ามันมีความสำคัญ ในทางประวัติศาสตร์หนึ่งอย่าง คือว่าในการต่อสู้รอบนี้เนี่ยนี่คือครั้งแรกที่มีคนติดคุกจริง นะครับ นี่คือครั้งแรกที่มีคนติดคุกจริง ดังนั้นเพื่อ มาร์กหมุดหมายประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับ ก็รู้สึกว่า คงจำเป็นจะต้องมาแสดงออกถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันกับประชาชนที่ต่อสู้อยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนที่ต่อสู้และถูกกระทำโดยความอยุติธรรม ต้องต่อสู้เพียงลำพังนะครับ ไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าเขาต้องต่อสู้เพียงลำพังนะดังนั้นวันนี้ก็เลยออกมานะครับ
มีการจับกุมคุมขังประชาชนอย่างต่อเนื่องใส่คดีอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนที่ขึ้นปราศัย คุณธนาธรคิดว่าได้ผลไหมคะในการที่จะทำให้การชุมนุมการเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาประชาชนมันถอยลงหรือว่ายุติลง
ผมคิดว่าทางรัฐบาลคงต้องทำให้คือมี2วัตถุประสงค์นะครับหนึ่งก็คือทำให้คนที่อยากเข้ามาร่วมกลัวนะครับ แล้วก็ เรื่องที่2ก็คือการทำให้ยัดเยียดคดีให้กับผู้ชุมนุมเนี่ยทำให้ผู้ชุมนุมอ่อนล้าเสียสมาธินะครับ เสียเงินเสียทองในการต่อสู้คดีนะครับ ดังนั้นผมคิดว่า มันถึงจำเป็นที่พวกเราจะต้องออกมายืนร่วมกันในวันนี้นะครับ สิ่งที่มันต้องยืนยันเนี่ยมันต้องยืนยันว่า1การเรียกร้องของคุณอานนท์นะครับให้ได้มาซึ่งความฝันหนึ่งข้อนั้น ไม่ใช่อาชญากรรม การเรียกร้องให้สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอยู่เหนือการเมืองอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่ใช่อาชญากรรมแน่นอน และไม่ใช่การล้มเจ้าด้วย ไม่ใช่การล้มเจ้าด้วยต้องยืนยันตรงนี้ให้กับพวกเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีความพยายามอย่างมากที่จะข่มขู่คุกคามนะครับผู้ที่มาชุมนุมซึ่งผมว่าเรื่องเนี่ย พี่น้องประชาชนคนไทยจะต้อง คิดจริงๆว่าเราอยากได้อนาคตแบบไหนนี่คือสังคมที่เราอยากอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับสังคมเวลานี้เนี่ยมันต้องกลับมาถามตัวเองจริงๆว่า คือถ้าไม่สู้ก็เป็นทาสต่อไปอ่ะสู้เป็นไทยถอยเป็นทาสนะครับนี่คือสถานการณ์ตอนนี้ นะฮะดังนั้นจุดหมายอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นเรื่องสำคัญมากที่บอกว่าเราไม่เอาแล้วกับเผด็จการเราต้องการเห็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันคือวันที่ 19 กันยายนนะครับก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ต้องการทวงอนาคตของพวกเราคืนมา ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยกันถึงเวลาแล้วล่ะครับ
ก่อนที่จะถึง 19 กันยาตอนนี้ความสนใจของประชาชนเนี่ยอยู่ที่เรื่องของการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของทั้งพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็พรรคฝ่ายค้านด้วยนะคะคุณธนาธร คิดว่ามันจะเป็นทางออกของปัญหาหรือว่าจะเป็นแค่การผ่อนปรนแล้วก็ยื้อเวลาโดยเฉพาะโมเดลสสรที่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ดูท่าทางแล้วจะไม่ใช่สสรที่มาจากการความต้องการของประชาชนจริงๆอะค่ะ
คือเรื่องนี้สำคัญมากนะครับผมคิดว่าพอพูดถึงเรื่อง ข้อเรียกร้องของเวทีนักศึกษาไม่ว่ากลุ่มประชาชนปลดแอกหรือว่ากลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมหรือนักศึกษานักเรียนทั่วประเทศที่เรียกร้องเนี่ยคือ1หยุดคุกคามประชาชน2แก้ไขรัฐธรรมนูญและ3ยุบสภา ปัญหาคือ1เนี่ยหยุดคุกคามประชาชนคุณยังไม่หยุดเลยนี่ง่ายที่สุดเลย ถ้าหยุดคุกคามประชาชนยังไม่หยุดคุณคิดว่าเขาจะยอมแก้รัฐธรรมนูญปะ นึกออกไหมคือถ้าข้อแรกที่ง่ายที่สุดคือการ หยุดคุกคามประชาชนคุณไม่หยุดเนี่ยแปลว่าคุณไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะฟังเสียงของนักศึกษาไม่ได้มีความจริงใจที่จะฟังเสียงของยุคสมัย อันนี้มันชัดเจนมากเพราะฉะนั้นกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราเห็นร่างของรัฐบาลที่ออกมาแล้ว ร่างนี้เนี่ยชัดเจนว่าต้องการบิดเบือนอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ในสังคมที่พวกเราอยู่ร่วมกันเนี่ย มันจะต้องมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่ยึดโยงสังคมเข้าด้วยกันแล้วบอกว่านี่คือข้อตกลงของพวกเรานะข้อตกลงที่ทุกคนจะเคารพ และอยู่ในสังคมนี้อย่างสันติภายใต้ข้อตกลงนี้ร่วมกัน นี่คือรัฐธรรมนูญนี่คือข้อตกลงดังนั้นคำถามคือ ในสังคมไทยเนี่ยอำนาจในการได้มาซึ่งข้อตกลงตัวนี้เป็นอำนาจของใคร ถ้าเป็น ประชาธิปไตยยึดหลักประชาธิปไตยสมัยใหม่อำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน ร่างของพรรคฝ่ายค้านร่างของพรรคเพื่อไทยที่ส่งเข้าไปเนี่ย เหมือนกับร่างของพรรคก้าวไกล นั่นก็คือยึดถือหลักการนี้อำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญต้องเป็นของประชาชน นะครับสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ร่างของรัฐบาลเนี่ยมันชัดเจนว่า เขาไม่ได้ยึดหลักการนี้ มันมีกลุ่มคนที่มาจากการแต่งตั้งอยู่ด้วย มีกลุ่มคนที่มาจากการเลือกตั้งของรัฐสภาอยู่ด้วยซึ่งกลุ่มคนที่มาจากการเลือกตั้งของรัฐสภาเราก็รู้ว่าคือใคร เพราะมันมีทั้งรัฐบาลแล้วก็สวถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผม คาดว่าน่าจะเกิดก็คือจะเกิดการไฮแจ็ค โดยที่ พยายามเอา เสียงที่มาจากประชาชนโดยตรงให้เหลือน้อยที่สุดตามสัดส่วนของสภาร่างรัฐธรรมนูญ แล้วเอาเสียงที่พวกเขาสามารถกำหนดได้เข้ามาเยอะที่สุดในรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นผมไม่เชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ จะเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะ
อยากพูดอะไรกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่กำลังพยายามแสดงพลังของพลเมืองของประชาชนอย่างเต็มที่อยู่ตอนนี้แล้วอยากพูดอะไรถึงคนที่กำลังพยายามจะก่อรัฐประหาร
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่กุมอนาคตของประเทศอยู่คือพวกเขา อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือพวกเขา ถ้าคุณไม่สู้ครั้งนี้ถ้าคุณไม่ออกมายืนยันปกป้องเสรีภาพ ของพวกเราเองตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เราจะไม่มีเสรีภาพ อนาคตจะไม่มีเสรีภาพคนรุ่นคุณเติบโตมาจะไม่มีเสรีภาพ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดที่จะสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงที่จะเอาสิทธิเสรีภาพของประชาชนกลับคืนมา นี่คือ ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด เสียงของพวกคุณดังมากตอนนี้ ธงนำในการต่อสู้ วันนี้ไม่ได้อยู่ในสภา ธงนำในการต่อสู้อยู่ข้างนอกสภา ฝากอนาคตไว้ที่มือพวกคุณด้วย สู้เป็นไทยถอยเป็นทาส
แล้วคนที่กำลังอาจจะวางแผนรัฐประหารอยู่ตอนนี้ล่ะคะ อยากพูดอะไรกับเขา
ผมเชื่อว่าถ้าพวกเขาคิดสั้น คิดว่ารอบนี้จะสามารถปราบปรามประชาชนทำรัฐประหารและลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ถ้าเขาคิดอย่างนี้และคิดว่าจัดการรอบนี้ได้ไม่มีทางเพราะรอบนี้ นะครับรอบนี้ประชาชนจะลุกขึ้นมาต่อสู้ กับการทำรัฐประหาร ดังนั้นถ้าเกิดการทำรัฐประหารนะครับประชาชนทั่วประเทศไทยเราเชื้อเชิญมาต่อสู้ด้วยกันมาหยุดยั้งการทำรัฐประหารด้วยกันนะครับ48 ชั่วโมงถ้าเขากุมอำนาจได้ไม่เสร็จพังแล้วครับ ดังนั้น48 ชั่วโมงของการทำรัฐประหารลุกขึ้นมาต่อสู้มันด้วยกัน ถ้าผมไม่ถูกจับไปก่อนก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วย
ขอบคุณค่ะนี่คือคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจนะคะประธานคณะก้าวหน้าตอนนี้มีคนมาร่วมชุมนุมตรงนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะเข้าสู่ช่วงของดนตรีแล้วก็ยังดูแล้วคึกคักต่อเนื่องและคืนนี้ถ้าจะยังอีกยาวไกลแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะ ลองไปพูดคุยกับคนที่มาร่วมชุมนุมดูนะคะว่ามาด้วยความรู้สึกอย่างไรกันบ้างไม่แน่ใจบางคนอาจจะไม่อยากเปิดหน้านะคะเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ สื่อมวลชนก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า ขอเชิญมาไลฟ์ด้วยกันแป๊บนึงได้ไหมคะอยาก คุณพี่คะคุณพี่มาถึงตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อพี่มาถึงตอน2 ทุ่มนี่
2 ทุ่ม
ใช่
มาด้วยความรู้สึกแบบไหน
ก็มาด้วยความรู้สึกคับแค้นใจ
แต่เรามานี่ทนายอานนท์กับไมค์ก็ไม่ถูกปล่อยออกมาอยู่ดีอ่ะ
ก็ใช่ไม่ถูกปล่อยไปอยู่ดีแต่ขอให้เราได้ส่งเสียงอะไรบ้างขอให้เราได้ทำอะไรบ้างให้เขารู้ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ก้มหัวให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าพลังของประชาชนที่รอบนี้น่าจะเป็นพลังแบบที่เรามองเห็นความหวังมากสุดในรอบหลายสิบปีเนี่ยจะชนะไหมคะพี่
ถ้าก็ต้องออกมากันเยอะๆออกมาเยอะๆก็ชนะอยู่แล้ว
19 กันยานี้ไปไหม
ไปแน่นอน
โอเค
<laughs> ไป
ขอบคุณมากค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะพูดอะไรกับไม้หรือทนายอานนท์อยากจะพูดอะไรกับเขาถ้าได้พูดกับเขา
ค่ะ ก็รอก็จะมาอยู่ตรงนี้ทุกวันถ้าน้องๆเขาจัดก็จะมาทุกวันเพื่อว่ารอให้ไม้ทนายอานนท์กับไม้ได้ออกมา
ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งเสียงจากผู้ชุมนุมนะคะเดี๋ยวลองดู เด็กๆสะดวก ให้พูดคุยกับเราทางไลฟ์ไหมคะ ไม่สะดวกนะคะ สะดวกคุยกับเราผ่านทางไลฟ์ของคณะก้าวหน้าไหมคะ คณะก้าวหน้าโอเค คุณมุกพิมพ์สิรินะคะเพิ่งปราศัยไปสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้ recap ให้คนทางบ้านฟังอีกรอบได้ไหมคะเมื่อกี้ว่าพูด
ได้
ทวงถามถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
ได้ก็โอเค ก็คือพูดเรื่องปัญหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนค่ะก็คือใช้งบประมาณปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า300ล้านบาท เงินเดือนเนี่ยของคณะกรรมการสิทธิ์7คนเนี่ยเดือนหนึ่งหลักแสนแล้วก็มีรถประจำตำแหน่งแต่ถามว่าทำงานอะไรที่แบบว่า perform สมกับแบบว่า อำนาจหน้าที่ที่ได้รับการบัญญัติไว้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไหมไม่มีเลย ก็คือล่าสุดเนี่ยออกมาบอกว่านักศึกษาจะใช้สิทธิเสรีภาพก็ได้แต่ต้องไม่ดูถูกความเชื่อของคนอื่นหรือว่าต้องรับฟังข้อมูลให้รอบด้านซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการบอกว่าการใช้สิทธิ์มีเงื่อนไขซึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยต้องปกป้องการใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนประมาณนี้ค่ะ
คุณมุกเองก็ โดนหมายเหมือนกันมีคดีติดตัวเหมือนกัน116ถูกต้องไหมคะอันนี้
ไม่ใช่ค่ะฝ่าฝืนพรก
ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วมาปราศัยอีก
ขอบคุณครับ
มีความกังวลความกลัวในใจไหม
ผมทราบดีนะครับ ว่าทุกคนก็ต้องการเนื้อหาสาระทางการเมือง
อันนี้อ้างโรซาพาร์คได้ไหมคะ
แต่เพลงที่ผมจะร้องในทุกๆเวทีนะครับ
โรซาพาร์คเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงคนดำเนาะที่ปี 1955 เนี่ยค่ะเขาปฏิเสธที่จะให้
จะต้องมีเพลงบางช่วยกัน จะต้องมีเพลงบางช่วยกับที่น้องๆได้กล่าว
ที่นั่ง ในโซนของคนดำเพราะว่าคนขับรถบอกว่าเนี่ยโอเคคนขาวที่นั่งคนขาวเต็มแล้วให้โรซาพาร์คที่นั่งอยู่ในโซนที่นั่งของคนดำเนี่ย
ถัดปราศัยนะครับ เพลงอื่นๆเก็บเอาไว้ก่อน ถูกไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักหนึ่งเพลงนะผมเกรงใจมากเลย
สละที่นั่งให้คนขาวถามว่าผิดกฎหมายตอนนั้นไหมผิดกฎหมาย
ฮ่าฮ่า
แต่ถามว่ามันเป็นการกระทำที่ ยืนยันมโนธรรมสำนึกไหมเป็นการกระทำที่ยืนยันไหมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำได้ไม่ว่าจะฝ่าฝืนต่อกฎหมายอย่างไรก็นะคะอ้างอิงโรซาพาร์ค
อยากจะพูดอะไรกับคนที่เขาบอกว่า ทำผิดกฎหมายก็ต้องรับผิดจะมาโวยวายอะไร
นะคะ
คนที่เขาบอกว่าก็คุณทำผิดกฎหมายคุณก็ต้องรับผิดจะมาหาว่าโดนกลั่นแกล้งจะมาบอกว่ารัฐบาลไม่ชอบธรรมได้ยังไงเราอยากจะอธิบายแบบง่ายๆให้เขาฟังได้ยังไงดีอะ
กลับไปเรื่องเดิมค่ะเรื่องโรซาพาร์คคือเราต้องดูก่อนว่ากฎหมายมันเป็นธรรมหรือเปล่าการบังคับใช้กฎหมายมันเป็นธรรมหรือเปล่าคือยกตัวอย่างเช่นเอากฎหมายในช่วงที่มีการแบ่งแยกคนขาวคนดำเนี่ยคือคนดำก็แทบไม่มีสิทธิ์อะไรเลยแต่คนดำก็ยังว่าเขาก็ มีสิทธิเสรีภาพในฐานะพลเมืองเทียบเท่ากับคนขาวอันนี้ก็เหมือนกันค่ะคือทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าเราก็ใช้สิทธิเสรีภาพในฐานะพลเมืองเราก็ต้องมาดูว่าการบังคับใช้กฎหมายหรือว่าตัวกฎหมายเนี่ยมันเป็นธรรมหรือเปล่าก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แก่ใจ
คิดว่าการใช้กฎหมายจับกุมผู้ปราศัยจับกุมแกนนำการชุมนุมจะหยุดยั้งพลังของประชาชนที่แสดงออกในตอนนี้ได้ไหม
ก็ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคือถ้าเกิดมโนธรรมสำนึกของผู้คนทั่วไปเนี่ยมันตระหนักรู้แล้วตื่นรู้แล้วเนี่ยมันก็ยากนะคะคือสุดท้ายเนี่ยเรื่องโรซาพาร์คก็นำไปสู่การแก้ไขกฎหมายแบ่งแยกคนขาวกับคนดำ อันนี้เราก็จะได้รู้กันว่าในเมื่อคนไทยทั้งประเทศเนี่ยตื่นรู้แล้วว่าการบังคับใช้กฎหมายมันมีปัญหายังไงหรือว่าการมีอยู่ของหลายๆสถาบันไม่ว่าสถาบันยุติธรรมหรือว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันอาจจะต้องถูกพูดถึงในวงกว้างมากกว่านี้ก็คิดว่า วันที่ 19 รอดูกันค่ะ
เป็นการให้สัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยหลักการและยังเป็นความหวังปราศจากความกลัวเกรงใดๆนะคะก็ขอบคุณคุณมุกนะคะ ค่ะ ดูก่อนนะคะว่า ที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือคุณอั๋วจุฑาทิพย์นะคะประธานสนทนะคะก็เห็นมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วนะคะ เรา ให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันมีการจุดเทียนด้วยนะคะ มีคุณลูกเกดชนทิชามาอยู่ที่นี่ด้วย
รางวัลคนถือพาไมค์นะครับ
ให้ดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆนะคะ
ผมจะให้สิทธิ์เขาร้องหนึ่งเพลงครับ เพราะเขาถือไมค์ให้ผมครับ2 เดือน ขอเสียงพี่น้องเสื้อแดงหน่อยครับ
ตอนนี้ยังเป็นช่วงของดนตรีอยู่นะคะแล้วก็ประชาชนที่อยู่ตรงนี้ก็ดูแล้วจำนวนหนึ่งน่าจะปักหลักยาวนะคะแล้วก็สมทบมาสมทบก็อีกเล็กๆน้อยๆทยอยกันมานะคะจำนวนมากหรือน้อยไม่ได้สำคัญสิ่งสำคัญที่อยู่ตอนนี้ที่เรารู้สึกได้ณที่นี้ก็คือทุกคนไม่ได้ท้อแท้ท้อถอยทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าการใช้กฎหมายกระทำกับผู้ที่ออกมาเรียกร้องเพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต่อสู้ร่วมกันนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่มันคุ้มค่าพอที่เราจะต่อสู้การต่อสู้มีราคาที่ต้องจ่ายแต่ว่า ดูแววตาของคนที่นี่นะคะตรงนี้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะมาเจอกันพบปะทักทายกัน เราก็เห็นว่าประเทศนี้ยังมีความหวังอยู่จริงๆ เป็นความหวังที่เกิดขึ้นหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพวันนี้นะคะ เดี๋ยว เราคงจะอยู่ตรงนี้อีกสักพักใหญ่ๆนะคะแต่ว่าการไลฟ์ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้เพราะว่า อยากจะให้คนที่อยากเห็นบรรยากาศจริงๆมาค่ะนะคะไม่ต้องดูผ่านไลฟ์ใครที่อยู่ใกล้สะดวก พร้อมที่จะมา อยู่ตรงนี้กับเราได้มาเพื่อยืนหยัดว่าหนึ่งเสียงหนึ่งชีวิตของคุณ ช่วยแสดงพลังให้เห็นว่าประชาชนในประเทศนี้ไม่ยอมจำนนอีกต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ